โอ้เขาน่าจะกำลัง
ไปได้อยู่บ่วะ
ทำ
เฮ็ดแบบนี้เร็วบ๊ายบายแบบนี้เร็ว
หนึ่งสอง อันนี้เป็นแม่น้ำเซบังไฟนะครับ เอานมให้เบะเลย ได้หรือยัง
ได้ยังขนมนะ
เขาว่าภาษาอย่างนี้
สาราเทิง โอ้เขาน่าจะกำลัง
ไปได้อยู่บ่วะ
ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือเปล่า
ไปได้อยู่บ่เฮ้ย ทำไมมันแคบจุงเบย
ทางแคบแคบครับ
ว้าข้ามแม่น้ำ
เฮ้ยมุมนี้ก็งามเลยล่ะเนี่ย
ถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปกันซะ อันนี้มันเป็นบรรยากาศระหว่างทางนะครับผม ไม่รู้รถเราจะข้ามได้ไปได้หรือเปล่าเลย มันคือแคบแท้สะ
ไปใช่วะ
ว่าน่าจะไปได้อยู่ครับ
น่าจะไปจอดน้ำพุ่นเนาะน้ำพุ่นกูคมเลย
อ๋อ
ยืนบัง
อย่าตดเลย
บังลง
ไป ข้ามได้อยู่บนนี้ครับ
เลยครับเบิ่งประมาณ
ข้ามได้บ่ เห็นบ่มาที่ทางนี้
ที่นี่แหละว่าแต่หาจะพูดว่าทางนี้ไปใส่เนาะ โอ้ แม่นเส้นนี้มันต่อกันกับหม่องอะไรบ่นั้น หม่องน้ำรอดนะบ่
โอ้ อันนี้เป็นแม่น้ำเซบังไฟนะครับ คล้ายๆกับแม่น้ำสองสีอันนั้นจะเป็นแม่น้ำอย่างตัวนั้นบ่รู้มันจะเป็นเซบังไฟคือกัน จะเป็นทางแยกครับผม ไปพอแล้วบ่ ฮะ เราจะข้ามขัวกันแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โห น้ำไหลแรงมาก
อืมแล้วสักสี
ถ้าเป็นสะพานไม้นี่สิอยู่ <laughs> ผมกล้าข้ามแล้ว
อยู่ทางไม่รายการแล้วสถาน
นี่จะเป็นสะพานเล็ก แต่ก็น่าจะเป็นสะพานไม้เนาะ
ไม่เขามือสร้างแล้วบ่
จะหาเอาดีหินมาลง
โอ้วันนี้คือเป็นตาผูกเปนอนเด่นแน่นอน
เมนเนาะ
อาร์ตขับมาแล้วทางก็ได้
โอ้ย
บ่ไหวแล้วทางมาดีนะ
โอ้มีขึ้นอะไรอยู่ดิ โอ้มี
หินกรวดชัดๆ เขาเข้าไปยังน้อยมันสิมีสัญญาทางบ้านด่างข้ามมานะแบบนี้ โอ้โอ้โอ้ จะหลีกกันยังไงล่ะนี่ โอ้โห ทางก็ได้ แคบกันแต่ โอ้มีโต๊ะจีนข้างในอยู่ ร้านค้านะครับ โอ้โห เข้ามาแบบโคตรลึกครับวันนี้ ป๊าดเอาไปเอารถ
พอเข้ามาผัดเปลี่ยนไปเลยเนาะแตกต่างไหมจะอยู่ฝั่งนี้
เนี่ยหมู่บ้านยังเก่าแก่เลยแถวนี้
โอ้เบิ่งเล่ากันยังแบบเก่าเลยนะ
เราก็ยังมุงผากระตาดเลยไหมครับป๊าด เบิ่งทาง คล้ายๆกับบ้านด่างกันเนาะ
อะไรกันเลย
นี่ครับร้านค้าเนี่ย ร้านขายของชำนั่น โอ้ยังทุกข์หลายเลยบ้านนี้ ยังแบบอันนั้นดีเลย เรายังอยู่หน้าเฮือนอยู่ไหม
คือกันเลยเนาะกับบ้านผมจะลง
บ้านอย่างก่อน
นาเกียว
นาเกียว นาเกียวเมืองมหาชัยนะครับ
บ้านก็จะเป็นทรง
ช่วงโบราณโบราณใช่ไหม
สูงนะครับโบราณมีเล้าข้าวอยู่ด้านล่างครับ
โอ้คักมากเลยแถวนี้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ เขากำลังงงว่าเขามาอย่าง ยังมุงพากระตาดอยู่ไหม ยังเจาะเอาได้เสาไม้อะ บริใช้ตะปูได้นะ ไกลเลยนะ บรรยากาศหมู่บ้าน
โอ้แมวสีบังไฟนะ ปกติไม่ผมได้เลย
โรงเรียนต้องถามคนละโรงเรียนแต่ ผมยังถูกหลายเนาะเลย คือเฮือนพี่ไม่นาคเลยตอนนี้ มีไห่ <laughs> ดี
โอ้ย น้ำโยก
น้ำโยกนะ
โอ้โห
เป็นคนละถามมาโรงเรียนอยู่ไส โอ้แม่น้ำอยู่ไกลนี่เลย น้ำบ่ท่วมบ่เนาะ โคกไม้เลยเฮ้ย ทิ่มนะ
ชื่ออย่างก่อน เขาไปถามชื่อมันเนาะ ต้นบ่
โรงเรียนอยู่ไสครับโรงเรียน อ๋อเลี้ยวซ้ายบ่
ตรงไปเลยบ่ <coughs> ตรงไปบ่
อ๋อนี่บ่นี่บ่ป้ายนี่บ่ อ๋อโดย เอาทางเลี้ยวอย่างไรข้างโรงเรียนนี่ นี่โรงเรียนนี่
ใช่นี่บ่
เออ
เขาอยู่ข้างเดียวไปแถวนี้ เดี๋ยวนะ
มาครับผม เดี๋ยวเราไปแวะแจกขนมเด็กน้อยหมู่บ้านนี้ก่อนเนาะสิไปอีกหมู่บ้านนึง ก็คือวันนี้เรามาเพิ่งจะเคยเข้ามาครับหมู่บ้านนี้ ครับ
ป้าบ่ห้ามบ่ชิมเดียวนี้นะขอบใจและชื่นใจก็ได้
นี่ครับผมทางฟ้าโถ คือสมัยตะกี้นะครับผม ก็จะมีคลองน้ำ หาเฮือนอยู่นี่บ่
เดี๋ยวขายท่านได้ขนมย่างนี้ท่านได้บอก
ยังบ่ได้
อ๋อย่างเอาตัวนี้เด้อ อ๋อสวัสดีเอา อันนี้เด้กางเกงก็ว่าใส่ อันนี้ขนม เอออันนี้นะ เอา ก็ถือไหมถือปืนบ่อีหยังนี่
เด็กน้อยนะครับเห็นเขาขับรถมากับมายืนท่าเลยครับผม
ของเล่นคักแท้เอ้าเดี๋ยว
ครับผมครับ
เอาอันนี้ เอานาง ไผยังบ่ได้เดี๋ยวไผนางได้แล้วบ่
ได้เมื่อหรือยัง
ไผยังบ่ได้ เอาด้วยนะอ๋อสองอันเลย ได้หน่อยก็หมู ได้แล้วบ่อีกอ่ะ อันนี้ เอาไปเถอะ ได้เรียนหนังสืออยู่บ่ ฮะเรียนหนังสืออยู่อ่ะ สุดสวยแท้ สุดงาม แกะกินเลยแกะกินเลยขนมนะแกะเป็นอยู่บ่ แกะเป็นอยู่บ่ หึ แกะเป็นอยู่บ่ ตาหักแท้ แกะ แกะมา แกะให้อยู่บ่ นะแกะให้ แกะกินเลย
กินอยู่บ่
อ๋อ แกะกิน เออ มาแกะให้มา เอาให้ลูกก่อนเด้อ ไป
หนึ่งสอง
อืม เดี๋ยวมา
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ยิ้มเร็วยิ้มเร็ว
หนึ่งสอง
เอามามากอดนะมา เออมากอดนะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อ่ะชูมือชูมือเฮ็ดแบบนี้เร็วบ๊ายบายแบบนี้เร็ว
หนึ่งสอง โอเค
โอ๊ยปิดไว้
หลายแล้วเนาะ
หรือว่าได้หลายกว่านี้
หลายกว่านี้
อ๋อ
เขาไปอยู่
มาอยู่เนาะ
ต่อเฮือนเขานี่
จ้า
อืม
ได้จักครัวเรือนค่ะลัก จักหลังคาเรือน
100 ปลาย
100 ปลายเนาะ
อืม
เด็กนักเรียนประมาณจักคนค่ะ
โอ้หลายเลย
หลายอยู่แล้วหลายอยู่เนาะ
เขาบ่ได้ลง
อ๋อ ไม่ลงเนาะ
อืม
เขาเอาของมาให้โรงเรียนนี้บ่ หรือว่าโรงเรียนไหน
โรงเรียนหน้าโรงเรียนนี้ก็ได้
เออแต่ก็โรงเรียนนี้อันแจกขนมนะเทื่อหน้าก็มากะ
รอบหน้าก็จะมาอีกตอนนี้
เออเพราะว่าสิมาตลอดอยู่ค่ะ
เพราะบ่เคยมาแถวนี้
สิมาตลอดสิมาอย่างอยู่ เอารถคันน้อยมาก็เลยแบบว่า ไม่ได้เอาของมาหลายย่านแบบว่ามากค่ะย่านแบบ ฝนตกเนาะช่วงนี้
เอานมให้เบะกินหน่อย
อืมครับ
ขอบใจลูกให้มัน
อืม
บักลานี่ได้แล้วบ่
ได้หรือยัง
ได้ยังขนมนะ หืม
ได้กินแล้ว เดี๋ยวเรามาเยี่ยมผู้สาวลาวกัน
คือบอก
เอ้าอยู่ในรถ
ปีนี้บ่ฮู้ยังบ่ฮู้
เอ้าน้ำท่วมว่าพี่บ่
พี่ เออพี่เห็นไหม
เพราะว่า
น้ำท่วม
ป้า
ท่วมหัวแล้วสะ
เออ
อันเวลาน้ำท่วมแล้วเพิ่นก็มาช่วยเหลือ อิหยังหั้นนะ
เออ
ถ้าบ่มีเรือก็ไปไสบ่ได้ ก็ต้องมีเรือ น้ำ
ป้าน้ำท่วมลึกเลย
แต่บ่ได้ท่วมมา 3 ปีแล้วเด้
กลัวหลังจากนั้นก็ มาได้
อ๋อฝนบ่ดี
มันขาดอะไรอีกเยอะ
แม่นใช่แม่นค่ะ
เอ้ยไล่โนนเอ้ย ไล่โนน
อันนี้เราก็คิดว่าเป็นเถียงนาไม่ใช่เป็นคอก
บรรยากาศรอบนอก
อะไรนะคอกแบ้คอกแพะ นะคะกันน้ำท่วมนะคะน้ำ
มีแม่เลี้ยงอีก
สบายดีครับ
ยังบ่ทันจะสบายดียังตื่นไปนอน
เลย
เขาว่าภาษาอย่างไร
ภาษาลาวเทิง
เราเทิงวันนี้วะ
จ้ะ เขาว่าสองชนเผ่าเนี่ยสองภาษานะ
เขาก็ยังงงเอ้าเขาว่าภาษาอย่างวะ
แล้วก็ไม่มีอะไรมาฝากนะน้องนะครับ ก็อันนี้แหละเนาะมาฝากน้อง
น้องที่รู้จักกันตั้งแต่สมัยมาเช่าโรงแรม2 ปีก่อน ตอนนี้เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดงานอยู่โรงแรมที่พักแล้วก็เลย รู้จักกันก็เลยมาเยี่ยมยามครับผมดาวตอนลาวเปิด เนี่ยวิถีชีวิตการเป็นอยู่เพิ่นน่ะ ยามน้ำท่วมน้ำก็สิขึ้นมาฮอดพี่ครับ จนสิฮอด ตัวเรือนเลย
ของฝากด้วยครับบ่มีหยังมาให้
<laughs>
เนาะ ขนมให้เล็กน้อย
ขนมให้เด็กน้อยหน่อย
อ๋อ
มาเร็วๆ
เอาขนมเร็ว
เอาขนมนี่
เอา ไปใช่ปะนี่
จอดรถก่อน
<laughs> จอดยัง <laughs> ตอนนี้กำลังเดินทางกลับนะครับผม มาได้ไหมเอาขนมนะเอาละบ่
อาจจะบอกขนมนี่
อ่ะ คนละอัน เอาไปเร็วเอาไปไปตามเอาให้อีกนิด เอาคนเดียวเรา <laughs> อ่ะ ไปเอาแล้วไปเลย
แกตา
ไปเร็วเด้อ
คนละครึ่งนะคะผู้ชายคนละครึ่ง
โปสเตอร์ ของเก่ายังหลายเลย พวกอันอิวผ้าอิวสัง
นี่เขามาซื้อยังไง
นี่อันพวกอันนี้ อันอิวผ้านี่ยังมีห้อยไปอยู่นะ ซื้อเมื่อต้องห้อยร้านนะ หักแล้วเดี๋ยวนี้ เขาไว้ใช้แล้วนะ
มาเคยน่าจะเอาชุดคุยมาถ่ายรูป
อืม
ต้องแบบอลังการงานสร้างใส่รูปชุดคุย
คุณนะเหล้าเข้าเขายังแบบ เอาไม้กิ้วเจาะเอานะไม่ใช่ตะปูนะ ร้านขายของไอ้
เซ็งโทรศัพท์ฮ้อนเวลามันเป็นอันนี้
ใส่เคสมาเป็น ไม่ต้องใส่เคสนะ
อ๋อคือผู้ใส่เคสกับเป็นคือกัน
บอก
เครื่องแบบ CPU มันทำงานหนัก
โอเคครับ หลังจากที่แวะมาหาน้อง ที่บ้านนาเกียวนะครับ แล้วก็จะไป
ป้าเฮือนเรานี่ขยะคือหลายเนาะ
แจกขนมเด็กๆนะครับ ที่บ้านด่าง
ลมพัด
กันต่อนะครับผม
โอ้เขาเพิ่งจัดงานหรือเปล่า เพิ่งจัดงานโต๊ะจีนจริง
หรือตู้จีนลูกตู้จีนออกมาจากทางนี้หรือเปล่า
เหตุผลที่ไปบ้านด่านนะครับพอดี รอบก่อนเนาะเราไปมาแล้วครั้งหนึ่งก็เลยตั้งใจว่ามารอบหลังนะครับ จะถือขนมมาเยอะๆนะครับ มาแจกน้องๆอยู่ในบ้านด่างเนาะวันนี้เราเลยไปตามความตั้งใจก่อนนะครับผมเดี๋ยวครั้งหน้า เดี๋ยวค่อยมาแจกที่บ้านนี้เนาะ
มาหมู่บ้านนี้ เพราะว่าเห็นแล้วโอ้ ยังเก่าแก่เลย
นี่ครับหมู่บ้านก็ยังเก่าอยู่ครับ ยังเป็นฝากระต่างเหมือนกัน
ไม้ไผ่สาร
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันอยู่ที่บ้านด่างนะครับ
เบื้องเล้าเข้ายังใส่ไอขี้งัวโบกเลยนะ
ดาบเอาแล้ว
ตาบ
เป็นเสาไม้เขาก็คุก
มีเรือทุกหลังคาเรือนนะตรงนี้ น้ำท่วม
บ่มีได้น้ำท่วม ท่วมจนมาครึ่งเสาเฮือนอยู่เอาวะท่วมเข้าจน ว่าไปถามว่าท่วมหลายหรือว่า
มันไม่มาห้อยน้ำบ่ได้ห้อยขี้ตมได้ไง
แม่นห้อยน้ำเหรอวะ ท่วมเป็นระยะ
มันมีร้านขายของ แถวนี้ให้บุยเอาขนมไปเขาได้แถวนี้
เขาไปบ่ฮอดเขา จอดเขา
เอาขนมมา
สองคนผู้เดียว
มาไหมมาไหม นี่ห้องมันน้ำเด็กน้อยนะ อ่ะ เอามีสี่คนป่ะเอาไอ้ให้คนนั้นได้คนนึง ให้อีกสองอัน มีจะคน อ่ะ ให้อีกคนทางเทงเฮือนน่ะเด้อ
แบ่งกันกิน
แบ่งกันเทงเฮือนน่ะเด้อ เล็กน้อย โอ้จะขอบคุณเลย อันนี้ขายของดีจะนอนรับร้านนี้ ไป เดี๋ยวเดินทางกลับไปเมืองมหาชัยเก่าต่อครับผม
เมืองมหาชัย
อันนี้ก็แวะมาเยี่ยมยามน้องนุ่งสมัย ตั้งแต่เจอกัน
3 ปีที่แล้ว
3 ปีที่แล้ว
ไม่ได้ไปเยอะ
ตอนนี้เราอยู่เมืองมหาชัยเก่านะครับผม ตอนนี้กำลังจะขับรถไปยังบ้านด่านนะครับไปแจกขนมเด็กๆ
โอ้เขาเสาสูงกันเนาะ
เสายัง
น้ำท่วม
เสาเฮือนเหรอ
กันน้ำท่วมบ่ ป้าทางคอนกรีตครับผม
นี่ตอนนี้เขาทำทางใหม่นะครับ
มาเมื่อกี้นี่อย่างทางอย่างโหด สบายดี
จากนี้เข้าไปในบ้านที่ไกลไหมพี่
ประมาณ
10 กว่าโลละ
10 กิโล
พ่อจะบอก10 โล
ฮอดอะไรแล้วมันไก่
อันนี้คือทางเข้าบ้านเลยเนาะ
อันนี้คือเมืองไง
เอาเข้าเมือง
เมืองมหาชัยเมือง
เมืองเก่า
เมืองมหา
มหาชัยเก่า แล้วเขาย้ายไปเมืองใหม่ที่เราอยู่นะ
อ๋อ
สบายดี
ร้านขายยา สวรรค์มสินบ่
โอ้ยร้าน
ไม่ใช่
โอ้ยทางคักแท้
หมดกันเลย ความคลาสสิกหมดกันเลย
โอ้เขาถมสูงขึ้นอีกแน่นอน
อันนี้ก็โรงเรียนนี่นะโรงเรียนมหาชัย ไม่มีนักเรียนเลยครับวันนี้
โอ้โห อาบน้ำกันแบบนี้เลยเหรอ กลางถนน
น่าจะเลิกเรียนกันหมดแล้ว
บ้า
ใช่มุมถ่ายรูปเขาเนี่ยนี่ มุมภาพหน้าปกเขาอยู่ตอนนี้
เออ
<laughs> หายไปแล้วนี่
เดี๋ยว
นั่นเป็นทางแดงเนาะตอนนั้น
เออ เออรูปภาพหน้าปกแล้วนะ มุมนี้แหละ
เดี๋ยวนะสลอนเลยแล้วเราที่เมืองร้านขายเอาของขาย
ร้านเสริมสวย
โอ้เขาเจ้ายัง บ่ได้เกี่ยวเข้าเลย
อันนี้คือเขาทำถนนใหม่นะคะ จากแต่ก่อน3 ปีที่แล้วจะเป็นทาง ลูก
ขายอยู่มั้ง
อันนี้
ขาเก้าผมละ
อันนี้ก็ดูใช่ไหม
ไปครับผมเดิ
ขายอยู่
นทางต่อครับผม
อันนี้ต้นทุเรียน
กูแมน หมายน้ำนม
ปักน้ำนม
โอ้เขายังบ่เกี่ยวข้าวอยู่ด้วยนะ
ใช่
เฮ้บุ
วันนี้ก็ยังเปิดทุกถนนแบบ จากที่แบบผ่านถนน
โอ้ไผมาเจียกไพ่อยู่นี่
บอกว่า อยู่แคมป์ล็อกเลยแล้วก็จะมา
นี่ใครไปสู้ตัวนะ
ว้าเห็นซุปกับสวรรค์เขาเลยแล้ว
แถวบอยนะสารสิทธิ์
อันนี้เราอยู่ที่เมืองมหาชัยเก่านะคะ แต่เมื่อคืนนี้เราทำถนนไปใหม่
ออกไปใส่คันนี้ฮะ ครับผม ต่อไปนี้เราจะเริ่มต้นเส้นทางแดงแล้วครับตอนนี้
ไม่ได้บอก
หมดแล้วครับ สิ้นสุดทางคอนกรีตโอ้โห เนี่ยขับไปก่อน